สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ใน Toilet Tower Defense แล้วเราอยู่ใน episode ที่ หกสิบเก้า part สองนะครับทุกคน มันจะมีไอ้พวกนี้ด้วยถ้าเราเอออยู่ ถ้าเรารออันนี้มันรีใช่ไหมครับ มันจะได้กล่องด้วยแล้วผมเปิดไปทีนึงสองทีด้วยซ้ำน่าเป็นตัวนี้เลยครับ ตัวแบบตัวแรไม่รู้ว่าจะโหดไหมเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้ ดูผมดิ ผมตามสัญญา ในเอ่อคอมเมนต์ ผมพิมพ์ว่า คลิปต่อไปลงเอ่อ ตอนนี้แล้ววันนี้ผมก็มาลงแล้วนะครับ แล้วผมจะมา รีวิวตัวใหม่นะครับตัวใหม่ นี่ตัวใหม่แต่ผมยังไม่มี mythic ก็ว่ามันเยอะเกินไป นี่มาก่อน อืม มีคน แล้วก็เอาตัวนี้มาเล่นด้วยนะครับ เพราะผมไม่เคยอัพดันเลย ตั้งนานแล้วผมได้มาตั้งนานแล้วแต่ผมยังไม่ได้อัพดันเลย แล้ววันนี้ผมจะมาลงในด่านคริสต์มาสกันก็แล้วกันนะครับทุกคน เขาใช้เงินในการอัพอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ อุ้ยดูเสื้อของเขาสิ มีรูปดอกไม้ไฟ แล้วก็มีดอกไม้ไฟติดอยู่ น่าจะโจมตีโป๊ะโป๊ะน่าจะตีเหลี่ยมนะครับ อืม เดี๋ยวผมเอาเอลออกมาด้วยไหม เอลมันอัพสุดอะช่างมัน เดี๋ยวผมขอวางตัวเงินก่อนละกัน ปุ๊บ อ่า ลองตีสิอ่า ตีช้าจังอะ ตีช้าจังเนี่ย เอ้ยตีช้าจังวะ เฮ้ยทำไมตีช้าจัง โคดาวอยู่ที่สามวิ เยอะมาก จะรอดไปเนี่ย เพื่อน อย่าล้อเล่นเรานี่ ผมว่าไม่ไหวละเอาเอวออกมา ด้วย ไม่ไหวไม่ไหว คือแบบน่าจะสู้ไม่ไหวนะถ้าเริ่มเกมอะ เริ่มเกมสู้ไม่ไหวแน่นอนเลย เฮ้ยถ้างั้นขอ ผมขอตัดไปตอน ช่วงเวฟท้ายๆเลยนะคะทุกคน พออัพขั้นเออที่ สามแล้วจะจะมีเกาะตรงไหล่แล้วก็ตรง หน้าอกด้วยนะคะทุกคนเฮ้ย ผมลืมบอกไปว่าผมปิดเอออยู่นะครับ ถ้าผมเปิดก็น่าจะดี นี่พอเปิดแล้วมันจะมีแสงด้วย อุ้ยอัปตันแล้วขั้นที่ สี่อัปตัน อุ้ยใช้ปืนเลย ตอนนี้มันใช้ปืนด้วยครับ อุ้ย จะโหดแหละ เวลาหนึ่งวิแต่แรงมาก มันจะสู้ไหวนะเนี่ยทางนั้นผมขอไป อัพตัวเงินก่อนละ ทางนั้นผมขอแบบ รันสคริปต์ สรุปไม่ไหวครับทุกคน ตาย แน่ๆเลย ดังนั้นผมขอตัดไปตอนเออผมตายนะครับทุกคน สรุป ไม่ผ่าน auto skip มันก็เป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับทุกคน ถ้าเป็นแบบ โหมด เอ่อ โหมด easy หรือโหมด normal อ่ะ ผ่านได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโหมดคริสต์มาสนะ แล้วก็โหมด hard โหมด insane โหมด เอ่อ โหมดอะไรต่างๆเนี่ย ไม่ผ่านไม่ได้ เพราะมันตีช้ามากเลย และผมก็ได้ของมาด้วยกล่อง แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเปิดที่แบบ ในโชคดีที่สุดนะครับ นี่อะไร สโนว์แมนขอความโชคดีหน่อย ไป โบ๊ะ โอ้ ตัวเดิม ทางนั้นขอปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะครับทุกคน ทุกคนครับ ไปก่อนนะครับ อย่าลืม กดไลค์ กด subscribe กดติดตาม ทุกอย่างเลย เจอกันใหม่คลิปหน้า